สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอา คลิปนี้พาทุกคนมาดูทีมงานอินซีกันหน่อยครับ โอ้โหมีแต่ยางก้าวเลยอ่ะ สุดจัดเลย โอ้ทีมงานนี้มีแต่รถใหญ่ๆเลย <laughs> อันนี้อะไรฮีโน่ เรนเจอร์ซีดี แล้วก็นี่อะไรนี่ล็อกกี้ครับโอ้โห ดู โอ้ยตายสิ มาจากทางไหนวะนี่ โอ้ บุกบุรีรัมย์ครับ ทีมงานอินซีบ่มีปัญหาบนวะ บนนะ โอ้ นู่นครับ เฮ้ยมีสติ๊กเกอร์รถดำซิ่งดินด่วนด้วยนี่ ดินด่วนไปถ่ายอยู่ไหนนี่
บ้านติมครับ
ติมน้อยนี่นะ ทำอะไร
ตอนที่ไปขุดอยู่ปีที่แล้วไงครับ
อ๋อ
วิ่งเข้าไปเอาดินด้วย
อ๋อที่เข้าไปเอาดินด้วยนะ อ๋อทีมงานนี่เอง ฮะ ติ๊กเกอร์มด โอ้ทำไมมีแต่ยางก้าวเลยนี่ ถมงานเมาสบายเลย นี่ครับ ช่างโมดดีเซล เอาวันนี้ มาดูภารกิจครับทีมงานนี้ยกมาทั้งทีมงานเลย เพื่อมากู้รถ <laughs> เลสเสร็จงานนี้ไปวิ่งไหนต่อ
วิ่งอยู่นี่แหละครับ
ฮะ
วิ่งอยู่นี่แหละ
วิ่งงานถนนเลยนะ เอ้าโอ้คุณตรงไหนล่ะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
พอ
รอดูหน้างาน
โอ้มานี่ได้งานเลยได้นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อยู่กับ200 SK 200รุ่น8โอ้ทีมงานนี้สมพอแต่รถดำเขามีแต่คันใหญ่ๆเลยแมคโครเขาใหญ่นี่เอง บ่มีปัญหา ไม่ใช่ทีมงานไม่มีปัญหานะครับบ่มีปัญหา นี่ปุ้งกีมันเล็กเกินบ่ฮะ ปุ้งกีมันเล็กเกินเลยต้องเสริมตัวนี้บ่
บอมเสริมไว้เฉยครับ
บ่
เพื่อ
อ๋อ มันตัดดีเนาะ
ครับมันตัด
แล้วบางฝุ่น
ถ้าไม่เสริมตัวนี้มันหมด เร็ว
นี่คืออะไรนี่
กันฝุ่นเข้า
อ๋อ
มันสึกไงชอบสึก
การฝุ่นเข้าตรงนี้
ครับ
เออดีไหมมีผลดีไหมดีเลยป่ะ
ดีใช้ดีครับ หลายปีแล้วนี่
โอ้เพราะเวลาเราอุ้มดินใช่ไหม
ครับ
พอเราอุ้มดินปุ๊บดินมันก็มากองอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับมันจะตกร่อง
เออถ้าเป็นดินทรายอ่ะ
ครับ
เข้าท่าเข้าท่า นี่ ไอเดียแจ๋วเลยครับแบบนี้ครับ แบบนี้ทำให้สลักกระบูทนี่ใช้งานได้นานเลย คืออยู่ ลักษณะนี้เขาต่อมานี่เลยอุ้มดิน อ๋อมันอุ้มดินมามันก็ไม่เข้าตรงสลักตรงนี้ นี่ย เอาเติมเชื้อเพลิงก่อนตอนนี้
ของเราเด้อเอาเส้นใยอ่ะ เส้นใยไม่ใช่เส้นนั้น
เติมน้ำมันก่อนครับ
เส้นใย
นี่ครับภารกิจเดี๋ยวพามาดู จะกู้เจ้า SK045 ค้างคืนอยู่นี่กี่คืนแล้วนี่2 คืนแล้วบ่ ยกแบบไหนเดี๋ยวนี้ จะดึงให้มันลงมานี่ก่อนวะ
เกรดจมูกกดชื่อ กายเตรียมเลิงกายเตรียมแล้วจะโชว์ปูเนี่ย
โอ้โห
อร่อยไหมกินเป็นไหมอร่อยครับชิมหนึ่งเนอะ
ท่านผู้ชมมาเยอะมากเลย ทีมงานครับทีมงานญาติพี่น้องเพิ่น มาเต็มเลย อันนี้ก็ไม่ยอมไปวิ่งเดินวิ่งไรเลยนี่ พี่นุ้ย
วันนี้ไม่ยอมไปทำงานวิ่งดินเลยนะ
ไปทำงานไหม
โอ้
มาเป็นกำลัง
มาเป็นกำลังใจมาถ่ายทอดสดอย่างเดียว
โอ้ เสียตินก็มาครับ
เอาตู้รถสั้นมา
ดูว่าจะไหวไหม โอ้สลิงอย่างใหญ่เลย
ลากสลิงไปให้ลูกพี่เจ็บแล้วเจ็บ
งานก็ ถึงแล้วครับเมื่อกี้ก็
ตู้รถสั้นเอา
พากันทานข้าวเช้าเสร็จก็
มาเต้นมานั่งรอบนี้ดีกว่ามาลูกมา
ท้องก็ วางแผนกันเลย จะเอายังไงพี่ติน
น่าจะดึงให้มันพลิกมานี่ก่อนให้มันตั้งให้มันยืนก่อนนะ เท่าที่ดู
จานสังทอง แม่
โอ้
สู้สู้สู้
เอาสลิงหลบรถเขาเด้อ
นี่ก็เกะกะวิ่งดินหน่อยเด้อ
นี่รถวิ่งดิน
ตอนนี้ก็
เกะกะหน่อยนะครับทีมงานพรเทพ เลยเลยเลย โอ้ดินสวยดีนี่ เปิดสระใหม่มั้งนี่ ใช่ไหม กี่ไร่ ฮะ โอ้ เอา โอ้เสียงไหม ตัวนี้น่าจะตัวแรกหรือเปล่า
มันจะดำมันไปดำทิ้งนู้น
โอ้ทีมงานนี้ใหญ่มากครับทีมงานใหญ่
ตัดไป ที่รู้กันแล้วนะ
โอ้เสียงเทอร์โบดังดีมากเลยฟิวเลย ทำไงเนี่ยจะกระตุกบ่
เจวีระเป็นพี่ชายเจ้าของแมคโคร
ฮะ ใคร
เจวีระ
วีระไหน วีระไหน
เจวีระเจ้าของแมคโครเนี่ย
นี่นะแกอยู่ที่ไหนรู้จักไหม
ติดอยู่นะ เจวีระที่บ้านไหนนะ
เออไม่ใช่เนาะ
อยู่
แมคโครนี่มันขึ้นยากไอ้เทเลอร์เนี่ยดูอะดูหางว่ะ เออ มันก็ลื่นแล้วนี่
หางมันตรงๆเนาะ
นั่นแล้วโอ้อันตรายดิแล้วรถมันยาวด้วยรถตัวนี้มันจะดีดแมคโครคันนี้นี่ มันดีดตัวนี้ เรื่องของเรื่องอะ รถมันยาวน้ำหนักมันอยู่ข้างหน้า
เรื่อง200ยังสั้น
ฮะ ไปทะเลขนุนออก
เอาเช็ครถก่อน พวงมาลัยรถบ่ <laughs> ตายเลย พวงมาลัยรถว่าสัน นี่
อยู่หน้าเพจอยู่
ครับ
ของพี่มันมีงานหรือปลาอยู่
เสียนนท์
โรงพยาบาลท่าตูม
ครับผม
มันงานไรกลัว
ครับ
แต่มันมีงานป้อยครับ
ใช่
จะใช้ไอ้นั่นถือว่าใช้ตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้น้องมันโทรหาเด้อ
ครับครับให้น้องโจด้วย
โอเค ครับผมครับครับ
ครับครับ
ครับ 824เอาเริ่มแล้วครับ โอ้เสียงเทอร์โบคือดังดีแท้วะ ฮิวฮิวฮิวเลย เบ็ดออกก่อน อ๋อให้รถดำเขาลงนี่บ่ รถดำวิ่งดินเขาลงนู่น ลงนี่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 ขึ้นนี่เลยอ้อม มาดูครับเอากำลังใจครับเป็นแรงใจช่วย เท่าแก่รถแมคโครด้วยกันครับอาชีพเดียวกัน ตอนนี้ก็จะเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ฉายาอะไรนะเสียนุ้ย ฉายาคนถอดเสื้ออะไรนะ สังทอง โดย <laughs> สังทอง
งามเจอสั่งโต๊ะ
สังทอง <laughs>
แกชื่อพิเชษพิเชษ
ฮะ เชษอะ โอ้ คนมาดูเยอะเลยครับ ถ้าเอารถเครนมานี่หมดเยอะได้นี่ ฮะ 3-4 หมื่นนู่นแล้ว 30,000นะรถเครนนะ เครน50 ตันมายกอ่ะ
มาผม
มีแหบ่มีแหบ่วานปลาแล้ววานปลา วานปลาย่างปลาด้วย เอา มาดูว่าทีมงาน เขาจะทำยังไงเขาจะเกาะยังไงครับรอชมครับ เอาเดี๋ยวเราชมกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ